สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Attack on Titan เหมือนเดิมนะครับผม วันนี้เราก็จะมาแบบ มาสอนทำร่าง ไททันค้อนสงครามให้เป็นแบบว่า ไอ้นั่นนะครับผมเป็นแบบ ร่างแบบถือต้นไม้อะโอเค ตอนนี้เราก็อยู่กับแฟนคลับนะครับผม โอเค มาผมจะเริ่มเลยนะ อย่างแรกเราก็เลือกไททัน War Hammer Titan มานะครับผม แล้วก็กดที่ อันนี้ โอเค แล้วเราก็กดตัว K เหมือนเดิมนะครับผม K แล้วก็กดตัว F ตัว F แล้วก็คลิกอีกทีนึงนะครับผม ชุบ เดี๋ยวเราคลิกไม่ทันเหรอ ออกก่อน ออกก่อน ไม่ได้ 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 เอาใหม่นะผม เอาใหม่ เมื่อกี้มัน fail เมื่อกี้มัน fail เอาใหม่ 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 แป๊บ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  War Hammer Titan นะผม เราก็เลือกเป็นอันนี้ โอเค แฟนคลับหายไปไหนแล้ววะ โอเค มา แล้วก็กดไปที่ตัว K มันก็จะมีมีด กดตัว F F แล้วก็คลิกอีกทีนึง ฟึบ นี่ สวยงามนะครับผม ก็จะเป็นร่างถือแบบต้นไม้นะครับผม เป็นการสร้างต้นไม้ขึ้นมานั่นเอง แต่เราไม่สามารถขยับได้นะผมร่าง นี้ ผมไม่แน่ใจว่ามันอัปเดตใหม่หรือว่ายังไงนะ เพราะว่าคลิปที่แล้วผมไม่ได้รีวิวตัวนี้ไง แต่ผมแบบเพิ่งเลื่อนเห็นไง ผมก็เลยลองเอามาทำดู โอเคนะผม มันก็จะประมาณนี้ มันมีอย่างอื่นอีกไหม ผมว่ามันไม่น่ามีนะผม Armor Titan ก็น่าจะเป็นไททันเกาะแบบที่ผมเคยรีวิวไปคลิปที่แล้ว ไม่น่ามีอะไรนะผม จากการคาดเดานะ อ่ะโอเค คลิปนี้ก็จะเป็นแบบคลิปการ รีวิว ไททันค้อนสงครามนะผมแบบเป็นแบบตัวใหม่นะผมเป็นร่างใหม่ เป็นร่างแบบถือต้นไม้นะครับผม คลิปนี้คงจะมีเพียงเท่านี้นะผม เนื่องจากว่าผมไม่ได้ทำเมื่อคลิปที่แล้ว ไม่แน่ใจว่าเหมือนคลิปที่แล้วผมก็แบบลองฟันอยู่หรือเปล่าวะ คลิปที่แล้วอะ โอเค ไม่เป็นไร เราก็ทำแล้วนะผมนี่แฟนคลับนะครับผม โอเค ขอบคุณสำหรับการรับชมนะผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า